สวัสดีครับพบกับรายการรวมช่องหรรษานะครับพบกับเกม Pokemon Black 2 นะครับ ไม่ได้เล่นเกมนี้ตั้งนานแล้วนะครับ เอาแล้วครับ ไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วนะครับผมไม่รู้ครับว่า จำได้แล้วครับจะไปสู้กับ แก๊งทีมพลาสมาครับสเปรย์หมดครับ ไปต่อครับว่าจะไปสู้กับแก๊งทีมพลาสมาครับ เจอกับคิราคิออนครับ กับด็อกเตอร์อโคมาครับ โอ้โห ผมอ่านอังกฤษไม่ออกนะครับเนี่ย หานะครับ อ้าวได้เครื่องสัญญาณครับ โอ้ เข้าใจแล้ว ทางนั้นผมสู้กับคิราคิออนครับ มาสู้กัน วอลวอ มา สายฟอร์กัสพันโอ้หินถล่มครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับโอ้โหนี่นะครับ มาครับฟอร์กัสพันครับไม่จับครับ อู้ลูกคาริโอ หน่อย ทางนั้นไปในสุวรรณหน้า น้ำร้อนครับ โอ้ นี่ครับ อุ้ยอีกนิดเดียวก็งั้นจับเลยครับ ไปเลยอันตราบอล เป็นไงครับ อันตราบอลครับ จับได้หรือเปล่าครับ ผมจับไม่ได้ครับ จากนั้น ไปเลยครับวาลูเวียครับ อีพีพีเดครับ ถ้างั้นผมขอใช้ ดังนั้นผมใช้ไทม์บอลแล้วกันครับ หนึ่งโอ้ไม่ได้ครับ โอ้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย งั้น ใช้มาสเตอร์บอลบ้าไม่ได้ดิ ไม่จับแล้ว Helping Hand ด้วยเหรอ Helping Hand เหรอ เทพในตำนานทั้งสามน่ะฉันเคยตีมาแล้ว ไม่จับมันซะเลยนานมากโอ้โห เสียเวลามากเลย ให้ตายดิ อุ้ย เดี๋ยวไม่กี่อันแล้วนะครับ ยาหมดครับ ผมว่าถ้าถอยกลับไปโปเกมอนเซ็นเตอร์เนี่ยก็มันจะเสียเวลาครับ เข้าไปมันเลยครับ อ๋อเขาบังคับให้เราไปถนนหมายเลข21ครับ ก็คือว่าเรายังไม่ไปฐานทัพลับตรงนั้นครับ ยังไงผมก็ต้องกลับครับ กลับบ้านเราเธอกลับบ้านเรามาผมจะกลับบ้านเรานะครับโอ้โห อย่าฉีดก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ เอาละสไลด์กูดไปละโอ้ยบุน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  มันมอเตอร์ไซค์ดังโล่เลยนะครับ นี่ครับ ในที่เดี๋ยวซื้อยาก่อนครับ รวยครับถ้าอยู่ในเกมนี่ครับรวยครับแต่ถ้าในชีวิตจริงนี่ครับ ก็มีโอกาสรวยได้ครับแต่ว่ามันจะยากครับ นี่ครับ ซื้อ10 อันก็พอครับ เปลืองเงินครับ คุณโนครับต้องประหยัดเงินด้วยนะครับเวลาที่จะใช้อะไรเนี่ยครับ ประหยัดเงินด้วยครับไม่ใช่ว่ามีแต่ใช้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 แล้วก็ใช้เนี่ยครับโอ้โหแบบมันไม่ประหยัดเลยนะครับ เอาละครับไปต่อครับ กับสะอโนดาครับโอ้ไม่ใช่แล้ว ทะเลครับมาครับผมจะสู้กับเทรนเนอร์นะครับ เอาละครับไปสาอโนดาครับเจอกับเทรนเนอร์ครับ มาสู้กันมันเลย มันเลยมันเลยมันเลยสาวใส่ชุดว่ายน้ำใช่ไหม โอ้โหส่งเวโอครับ ส่วนผมส่งลูคาริโอครับ ลูคาริโอฟอกัสพัน นี่ฮะ โอ้ดำน้ำครับ ดำน้ำเหรอ ไปเลยนัดเคลูกพ่อ ทำไมผมถึงส่งนัดเคเหรอครับเพราะว่านัดเคเนี่ยครับมี ability Iron Blade ครับก็คือ น้ำเหล็กครับ เนี่ยครับ Iron Blade ครับคือ น้ำเหล็กครับจะทำให้ศัตรูลดเลือดไปเรื่อยๆครับเมื่อโจมตีสัมผัสตัวครับโอ้ นี่ Power Whip ครับโอ้โหทีเดียวจอดเลยครับ เป็นไงล่ะน้ำแพ้พืชเห็นไหมน้ำแพ้พืชน้ำแพ้พืชน้ำแพ้พืชโอ้โหสุดยอดครับโอ้โห เอาละครับ สู้ไปครับไปเลยครับพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องอ้าวเจอสาวชุดว่ายน้ำอีกแล้วนะครับ แต่ฉันก็ไม่ออมมือให้หรอกหน้ามาเลย อ๋อว้าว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 ไปเลยลูคาริโอ ลูคาริโอพลังจิต ยิงทีเดียวไส้หลุดเลยครับ ไปเลยครับ โอ้ส่งตัวนี้มาอีกแล้วเหรอปวดจริงๆนี่นะ เป็นไงล่ะหายซ่าหรือยังหายซ่าหรือยังหายซ่าหรือยัง ฮะ หายซ่าหรือยัง ไปต่อเพื่อน ฮะอะไรอีก โอ้บูลเจลครับผมไม่จับครับ แค่นี้โปเกมอนผมก็เต็มคลังแล้วนะครับ มาครับ เริ่มได้ครับ มาสู้กัน มาโอคุตันเหรอ โอคุตันต้องเจอกับพลังจิต อุ้ยหนาเป็นบ้าเลยโอ้ Single Beam ไม่เข้าครับเพราะว่าเป็นธาตุเหล็กครับเหล็กนะครับจะทำอะไรต่อสู้ไม่ค่อยได้ครับ โอ้ Quick Attack ครับ จบสวยครับนี่ ผมว่าเปลี่ยนตัวอื่นมาสู้ดีกว่าครับผมว่ามันจะอันนี้ไปครับ ผมใช้เอ็นบูโอสู้ไม่ได้ครับเพราะว่าเอ็นบูโอเป็นธาตุไฟครับ ธาตุไฟสู้กับน้ำเหรอครับเสียเปรียบครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยครับมันนี่ครับตัวนี้ได้เปรียบกับน้ำเขาคือนัดเคลครับ นะครับผมส่งโดนเปลี่ยนไปครับ มาครับ อะไรอีกแล้ว โอ้โห ลืมเลยว่าโดเรเปียนต่ำกว่า เอาละครับ ไปเจอกับนักคาราเต้ครับ มาสู้กัน มาเลยมาเลยมาเลยโย่ เอาละ มาสู้กันน้องเฮ้ยเรียกใครน้องอ่ะ โอ้ส่งอีวามาเล่นครับส่วนผมส่งโดลาเปียนครับ ใช้พอยซันแฟงครับ โอ้เบามากครับโอ้ยถอดเปลือกครับ มันถอดเปลือกแล้วครับ กลัวมันใช้ท่าโจมตีครับเปลี่ยนตัวก่อนครับ ดังนั้นผมขอเปลี่ยนตัวเป็นนัดเคลครับ เพราะว่านัดเคลนี่ครับทนทานต่อธาตุหินและก็ธาตุแมลงครับ นี่ครับโอ้โอ้โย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 โอ้แรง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  เฮ้ย แรงแฮะ อู้ส่งตัวไหนก็แพ้เลยฮะ ไปเลยลูคาริโอ ฉันรู้ว่า นายถึก อู้ได้ครับ มาดิมาดิตีเลยดิตีเลยเข้ามาดิเคาน์เตอร์นี่นะนี่นะ เอาไปอีกนี่นะ นี่นะ รู้จักท่าสะท้อนของลูคาริโอหรือเปล่า รู้จักหรือเปล่า ปะเถอะเอ้ย เอาละครับไปต่อครับไปฉีดสเปรย์ครับ มาครับ ไปเลยครับ มาสู้กันมาเลย Come on Come on มาสู้กัน Come on โอ้โห จัดการเลยโดนละเปี้ยนไนท์สแลด โอ้ มันเพิ่ม speed แฮะ กลัวเหรอคิดว่ากลัวเหรอกลัวเหรอ โอ้นัดเดียวจอดเลย ตัวอะไรอีก โอ้ตัวเดิมเหรอคิดว่ากลัวเหรอ มาดิครับมาดิครับนี่แน่นี่แหละเป็นไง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 ฮะเป็นไงฮะ มาไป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  let's go let's go let's go ไม่โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตสู้กับโรงพยาบาลนะครับเฮ้ยไม่ใช่หมอ ไม่ใช่สิพยาบาลไม่ใช่สิหมอ พยาบาลแหละถูกแล้ว เฮ้ยไม่ใช่หมอจะเล่นทำไมเนี่ย มาสู้กันเอ็กเซอร์คลัสนี่นะ ผมไม่เข้าเลยฮะ อุ้ยถึกจังเลย หน่อยนะขอชัดรัง นี่เนี่ยติดพิษครับติดพิษโอ้โห โอ้ ติดพิษครับผมไหนสลัด ฮะ โอ้มันรักษาพิษด้วย โอ้โหไหนสลัดนี่นะปาดปาด ในสลัดโอ้ โอ้อีกนิดเดียวจะทำให้ฉันเสียเวลาได้ไหม อย่างนั้น ไปแล้วนะเคล ตุ๊ดแก เอาละอู้ พาววิกโดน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 พาววิกโดน โอ้ การติดสถานะเหรอนี่แน่ เป็นไงล่ะทีเดียวจอดเลยไหม <laughs> เอาครับคุณหมอครับ คุณหมอข้างทางครับรักษาหน่อยครับได้เลย เอาละครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืม กดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ลืมไปครับพอดีผมจะ มีคลิป วาดลูกอยู่ครับผมจะวาดลูกอยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ เกม Pokemon Black 2นี่ครับใกล้จะจบแล้วนะครับ ใกล้จะจบเนื้อเรื่องแล้วนะครับ เอาละครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย